พอแล้วครับน้ำแดงขวดน้ำเปล่าขวดนึง เปิดแล้วก็เก็บไว้ในแพ็ค
ปีนี้จัดเป็นพิเศษ เป็นอาหารเนี่ยลิงชอบที่สุด
อะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ผ่านทางแฟนเพจ เจ็ด เอส ที กับ เอส ที ได้
ผมกินได้ คนกินได้ลิงกินดีครับ
ไปคนมาคนนี้คนนึง ยกออกยกออกยกไป เดี๋ยวค่อยๆให้ไป ค่อยๆไล่ไป เป็นช่วงเวลานะ เลี้ยงลูกเสือ
แย่งกัน
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมร่วมงาน นักท่องเที่ยวที่ยังจะมาทางนี้บ่ายบ่ายสองโมงนะแล้วก็สี่โมงเย็นมี
แล้วก็เนี่ยค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือแค่โต๊ะ วี ไอ พี เท่านั้น
ก่อนใครเลย โอ้โห สองมือเลย
เอาของแพงด้วย
สองมือเลย อร่อยไหมทุเรียนอ่ะ ฮะ เฮ้ยอร่อยไหม
เราก็อยากกินเหมือนกันนะ